สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำในวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
วันนี้มีประเด็นใหญ่ในแวดวงสื่อสารมวลชนต้องติดตามนะครับ หลังจากที่มติคณะกรรมการนโยบายของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะครับ มีความเห็นที่จะเลิกจ้างผู้อำนวยการของไทย พี บี เอส คุณสมชัยสุวรรณบันนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีคำสั่งปลดออกมา คุณสมชัยก็ไปชี้แจงกับพนักงานภายในสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
อยู่ณขณะนี้เลยกำลังถือไมค์แล้วก็พูดคุยกันอยู่เป็นการภายในณขณะนี้เรารอสัญญาณในการถ่ายทอดกลับออกมานะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อลองฟังบางช่วงบางตอนก่อนไหมคะที่ได้มีการพูดคุยกับพนักงานถึงสาเหตุที่ทำให้กรรมการนั้นมีมติปลดออกในวันนี้ทันทีค่ะ
อืม ครับ
และมีน้ำแข็งของเราก็จะถูกดูดไปนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมมองว่าต้องมองทะลุไงมองให้ขาดสามปีห้าปีข้างหน้าองค์กรจะอยู่ได้หรือเปล่าแล้วเราจะมีการตอบคำถามประชาชนข้างนอกคุณเอาเงินเอาทองมาใช้นะฮะคุ้มค่าไหม พันล้านสองช่องคุ้มค่าไหมอันไหนอันไหนคุ้มค่ากว่ากันความคุ้มค่าที่ตั้งคำถามเข้ามานี่เงินภาษีประชาชนใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่ผมก็วางแผนไว้ให้แล้วนะฮะมันจะต้องเป็นไปเคลื่อนไปตามนี้แต่ถ้าหากว่ามีมติจะเลิกจะอะไรก็ว่าไปเพราะว่าตอนนี้ก็หมดหมดบทบาทหน้าที่องค์กรเนี่ยมันโตขึ้นไม่ใช่เล็กลงมีภารกิจมากขึ้นมีความต้องการที่จะขอปรับเพดานให้มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ทำข่าวทำอะไรอย่างเรายังต้องช่วยเหลือคนพิการอีกอ่ะตอนนี้เติมเข้ามาแล้วเด็กเยาวชนครอบครัวและคนพิการนะคือทำยังไงให้เราอยู่ในสร้างความมั่นคงยั่งยืนแล้วก็มีมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนให้กับองค์กรขณะเดียวกันก็วางชัดเจนเรื่องตลาดอย่างที่ตอนนี้มี feedback เข้ามาเรางงเลยเรื่องเราย้ายโลกโลกว่างเด็กๆมันไม่สามารถจะไปรอตอนสองทุ่มครึ่งจะดูท่องโลกว่างเขาจะนอนแล้วมันก็คือความขัดแย้งนะช่วง prime time มันมีแค่นี้หกโมงถึงสองทุ่มเนี่ยคุณจะเอามาใส่แล้วคุณจะดูแลคนขนาดไหนข่าวระเบิดในระวังตูมทำไมคุณมีข่าวนิดเดียวอะไรเงี้ยต้องรอคสชจบแล้วค่อยออกข่าวเนี่ยมันไม่ใช่งั้นเนี่ยคุณข่าวมันต้องรันได้เลยทันทีแล้วทำได้แล้วก็มีออกมาออกมาออกมาเต็มๆเลยจะมี immersive อะไรก็แล้วแต่แล้วยืดให้มันยาวไว้มัน cover ให้ได้เพราะว่าคือสาธารณะมีอยู่สองเรื่องสำคัญข่าวและเด็กเยาวชนครอบครัวสื่อสาธารณะทั่วโลกเป็นแบบนี้ต้องจับเด็กเป็นตัวประกัน ใครมายุด ที่อเมริกาบิ๊กเบิร์ดโผล่มา เรียกร้องความเป็นธรรมจำได้ไหมมิตรรอมนี่ แข่งกับใครตอนนั้นโอบามามิตรรอมนี่บอกจะตัดงบประมาณ พี บี เอส อเมริกา แป๊บเดียวขึ้น Facebook เต็มเลย Big Bird ไม่รู้ใครจะรู้จัก Big Bird แบบ Sesame Street ใช่ไหม นี่คือเกม เหมือนกันที่อังกฤษก็เหมือนกัน ใครจะมาจะใครจะมาเล่นงาน บี บี ซี เดี๋ยวก็เด็กขึ้นมาละเด็กขึ้นมาแคมเปญเรื่องร้องเรียนเรื่องอะไรพวกนี้ อ่านี่คือเรื่องความคิดของอนาคตที่หมูถ้าถ้าวางมือแล้วจะบอกไว้ล่วงหน้าว่าเป็นเรื่องของ เองอนาคตตัวเองว่าจะทำงานต่อไปยังไงนะจะมียุทธศาสตร์ยังไง จะมองเกมขาดไหมมองเกมตลาดขาดไหม
ครับ
นี่บางช่วงบางตอนนะคะของการพูดคุยกับพนักงานภายในไทย พี บี เอส พูดคุยกันถึงแนวทางการทำงานที่ผ่านมาว่ายากลำบากแค่ไหนโดยเหตุผลที่กรรมการนโยบายปลดคุณสมชัยในวันนี้ออกเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
สรุปได้ใจความสั้นๆอยู่สองเรื่องก็คือ หนึ่ง คุณสมชัยนั้นเคยอนุมัติโครงการที่มีวงเงินเกิน ห้าสิบ ล้านบาทโดยไม่ผ่านการอนุมัติของกรรมการนโยบายถึง
ครับ
สี่ ครั้งด้วยกัน
อืม
สอง ก็คือใช้คำว่า ไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้าง แต่แปลความออกมาได้ว่ามันเกี่ยวกับปัญหาเรตติ้งของไทย พี บี เอสที่ตกต่อเนื่อง
ครับ แล้วตอนนี้ก็มีการเผยแพร่บันทึกข้อความของคณะกรรมการนโยบายนะครับ ในเรื่องของสัญญาเลิกจ้างให้ทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการของไทย พี บี เอส ในเอกสารบอกว่า ไทย พี บี เอส ได้ทำสัญญาว่าจ้างนะครับ ให้คุณสมชัยสุวรรณบันเนี่ยเข้ามาเป็นผู้อำนวยการมีระยะเวลา สี่ ปี ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมปี ห้าห้า จนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าจากการติดตามการปฏิบัติงานของคุณสมชัยในรอบปีที่มีการประเมินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะของคณะกรรมการนโยบายให้ปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่มีแผนบริหารงานด้านความเปลี่ยนแปลงและแผนกลยุทธ์เพื่อการแข่งขัน ขณะเดียวกันก็ให้เหตุผลแล้วครับว่าสัญญาเลิกจ้างครั้งนี้มีการอ้างนะครับกรณีอนุมัติโครงการที่มีวงเงินเกิน ห้าสิบ ล้านบาท โดยที่ยังไม่รับอนุมัติจากคณะกรรมการนโยบายถึง สี่ ครั้ง ถือเป็นการขัดระเบียบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ว่าด้วยการพัสดุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และฝ่าฝืนมติของคณะกรรมการนโยบาย นอกจากนี้ยังไม่ให้ความร่วมมือกับสำนักตรวจสอบภายในที่ทักท้วงและขอให้ชี้แจงหลายครั้ง ซึ่งเป็นการขัดต่อหลักธรรมาภิบาลที่ดีขององค์การนะครับ แล้วก็ยังระบุด้วยนะครับว่า ผู้อำนวยการไทย พี บี เอส ไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาจ้างข้อที่ สิบส มจุดสาม ที่ต้องปฏิบัติตามความเห็นของคณะกรรมการนโยบาย ก็เลยมีความเห็นนะครับให้เลิกจ้างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม
แล้วก็บอกว่า
มีผลทันที
หาก
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้า
ค่ะ
และไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนใดๆเลย
อืม
อืม
นี่ค่ะ ลงชื่อในบันทึกข้อความฉบับนี้นะคะ โดยประธานกรรมการนโยบายองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์เพชรประเสริฐ
ครับ
ใน ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณสมชัยให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ ถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่ากำลังเตรียมร้องขอความเป็นธรรมตามกฎหมายแล้ว
ครับ
เพราะถือว่าการปลดออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการครั้งนี้ มีกระบวนการออกคำสั่งที่ไม่น่าจะถูกต้อง โดยปกติถ้าจะมีการปลดพ้นตำแหน่งต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สามถึงสี่ วัน แต่เมื่อกรรมการนโยบายบอกว่าให้มีผลวันนี้เลยหลังจากมีมติ คุณสมชัยบอกว่าก็ได้ถามด้วยวาจาไปแล้วว่ามีผลทันทีใช่หรือไม่ บอร์ดนโยบายบอกว่าวันนี้ก็ต้องวันนี้
ครับ
คุณสมชัยพูดว่าผมไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่าจะมีคำสั่งปลดในวันนี้ แต่ที่ผ่านมามีเค้าลางมาตลอดค่ะ คุณสมชัยยังย้อนกลับไปถึงการทำผลสำรวจความพึงพอใจของพนักงานไทย พี บี เอส ที่ได้คะแนนชนะอย่างถล่มทลาย ถือว่า ชนะในการทำผลสำรวจว่าพนักงานพอใจในการบริหารงาน
ครับ
พอมามีคำสั่งปลดจึงงงว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณสมชัยยังชี้แจงกรณีการอนุมัติงบประมาณเกิน ห้าสิบ ล้านบาท เรื่องนี้เกิดขึ้นมา สาม ปีแล้ว กำลังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง ยังไม่มีการสรุปว่าตัวเขาผิดและยืนยันแล้วครับว่าได้ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง ถ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นความผิดก็น่าจะมีการปลดไปตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหม่ที่จะนำมาเป็นสาเหตุในการปลดด้วยการพ้นจากตำแหน่งนะครับ ส่วนข้ออ้างเรื่องเรตติ้งตก คุณสมชัยก็บอกว่า ขณะนี้สถานีโทรทัศน์ดิจิทัลเกิดขึ้นใหม่ถึง ยี่สิบสี่ ช่อง หลายช่องก็เรตติ้งตกทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในไทย พี บี เอส เป็นทีวีสาธารณะ จะไปสู้รายการสถานีช่องบันเทิงได้อย่างไร
ค่ะ
คณะกรรมการนโยบายต้องเข้าใจปัญหาและอุตสาหกรรมทีวีด้วย
อืมนี่แหละค่ะ
นี่นะฮะ
เมื่อมีมติปลดผู้อำนวยการสถานีไทย พี บี เอส คุณสมชัยออกแล้ว มันก็จะมีผลต่อเนื่อง
ครับ
ทำให้คณะกรรมการบริหารทั้งคณะ ทั้งคุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์ คุณมงคลลีลาธรรม คุณสุพจน์จริงจิต และคุณพุทธิศักดิ์นามเดช สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ทันทีในวันนี้เหมือนกันนะคะณขณะนี้ไปก็จะต้องเป็นคุณพวงรัตน์สองเมือง ผู้อำนวยการสำนักรายการ ขึ้นมาเป็นรักษาการผู้อำนวยการแทนค่ะ
ครับ คุณสมชัยยังบอกด้วยนะครับว่า รู้จักกับอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐประธานบอร์ดนโยบายทำงานร่วมกันได้ดีในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรต่อกันนะจึงไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็น
ค่ะ
agenda ของใครแต่บอร์ดมีทั้งหมดเก้าคนต่างคนต่างก็มีวาระต่างกันไปนะครับแต่ว่าการมีมติในการเลิกจ้างครั้งนี้เนี่ยก่อนที่จะหมดสัญญาในวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปดูเส้นทางของคุณสมชัยสุวรรณบันเนี่ยนะครับเป็นคนจังหวัดระยองปัจจุบันก็อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับประวัติการทำงานเริ่มทำงานที่หนังสือพิมพ์นะครับหลังจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมในกลุ่มผู้บุกเบิกหนังสือพิมพ์ธุรกิจ Thailand Business Journal นะครับหนังสือพิมพ์ธุรกิจฉบับแรกของประเทศไทยก็ทำงานในสื่อสิ่งพิมพ์เป็นเวลา แปด ปีนะครับจากนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ไปทำงานกับวิทยุ บี บี ซี ที่ลอนดอน เริ่มทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวต่อมาก็ได้ปรับขึ้นเป็นผู้จัดรายการอาวุโส และหัวหน้าแผนกภาคภาษาไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนในการพฤษภาธมิฬหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการโอนรับตำแหน่งแผนกมาเป็นแผนกเวียดนามพม่าแล้วก็บรรณาธิการภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนเกษียณจาก บี บี ซี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ระหว่างทำงานในลอนดอนก็เคยเป็นบรรณาธิการสามัคคีสารของสามัคคีสมาคมแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เสียงไทยในสหราชอาณาจักรด้วย
ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการของไทย พี บี เอส เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า ก็เป็นคณะกรรมการนโยบายไทย พี บี เอส มาก่อนนะ
อืม แล้วในตำแหน่งผู้อำนวยการนี้เนี่ยรับตำแหน่งมาตั้งแต่
อืม
สิบ ตุลาคม ห้าห้า วันนี้มาถูกคำสั่งปลดออก เก้า ตุลาคม เท่ากับระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง
ครับ
สาม ปีพอดิบพอดีเลยนะคะ
อืม
นับกันถ้วนๆเลยก็ เอ่อ พ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ
ครับ
หนึ่ง ปีเต็ม
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แหละครับว่านี่จะเป็นเรื่องการเมืองภายในของไทย พี บี เอส หรือไม่นะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามคุณสมชัยแต่ว่ายังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเพราะว่าตอนนี้ก็ยังชี้แจงกับพนักงานไทย
อืม
พี บี เอส เป็นการภายในอยู่
แต่มีรายงานบอกว่าเดี๋ยวจะลงมาด้านล่างของอาคาร แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลากหลายสำนักข่าวที่มารอติดตามความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ มีความเห็นจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลด้วย
ครับ
นะคะ อาจารย์สมเกียรติบอกว่าปัญหาใหญ่ของไทย พี บี เอส นั้นเป็นปัญหาการเมืองภายในกลุ่มพนักงานที่มีที่มาแต่อดีตแตกต่างหลากหลายไม่สามารถผนึกหัวใจให้หลอมรวมกันกับองค์กรใหม่ได้ ถ้าจะปลดใครออกจากไทย พี บี เอส ควรจะปลดพนักงานระดับหัวหน้าสำนักผลิตงานต่างๆ มากกว่าจะไปปลดผู้อำนวยการ คุณภาพรายการสะท้อนคุณภาพหัวหน้าสำนักต่างๆ บอกว่าขอเป็นกำลังใจและเห็นใจผอ.สมชัยค่ะที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการไทย พี บี เอส เป็นการใช้อำนาจของกรรมการนโยบายที่ บอกว่ารอติดตามการแถลงในช่วงเย็นนี้อยู่นะคะ
ครับ อาจารย์สมเกียรติก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับผอ.สมชัยที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการไทย พี บี เอส เป็นการใช้อำนาจของคณะกรรมการนโยบายที่แถลงให้ทราบเมื่อเย็นที่ผ่านมา ปัญหาใหญ่ของไทย พี บี เอส เนี่ยเป็นปัญหาการเมืองภายในของกลุ่มพนักงานที่มีที่มาที่ไปแตกต่างกันในอดีตนะครับ อาจารย์สมเกียรติบอกว่าหากจะปลดใครออกจากไทย พี บี เอส ควรจะปลดพนักงานระดับหัวหน้าสำนักงานด้วย เออ เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวเรารอติดตามประเด็นนี้อยู่นะคะเพราะว่าณขณะนี้คุณสมชัยก็ยังอยู่ระหว่างการชี้แจงกับพนักงาน
ครับ ครับ
ก็หลายคำถามละค่ะสำหรับคนที่ติดตามผลงานหน้าจอของไทย พี บี เอส ว่าการปลดผอ.ครั้งนี้มีผลกระทบอะไรต่อตัวช่องบ้าง
ครับ ก็ชี้แจงกับพนักงานเป็นการภายในมาตั้งแต่ตอน ห้าโมงครึ่งนะ
ค่ะ
ผ่านมาตอนนี้ก็ร่วม สี่สิบ นาทีแล้วนะฮะ
อืมเนี่ยค่ะอีกประมาณ
ก็
สิบห้านาทีข้างหน้าบอกว่าจะลงมาเดี๋ยวลงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวตัดสดให้ได้ดูกันอีกครั้ง
อ่า